สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวปิยภัทร เมืองชมพู จะมาแก้ข้อสอบวิชาการออกแบบค่ะ 1. ข้อใดเป็นประเภทของโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเครื่องมือ กไก่โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ขอไข่โครงงานสเต็มศึกษา คอควายโครงงานประเภทสำรวจ งองูโครงงานประเภททดลอง ในข้อนี้จะตอบกอไก่นะคะ เพราะว่าโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์เป็นโครงงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาหรือโครงสร้างเครื่องมือค่ะ ข้อที่ 2 การออกแบบประตูห้องต่างๆ ในอาคาร ผู้ออกแบบต้องคำนึงถึงสิ่งใดกอไก่ ความต้องการของผู้ใช้งาน ขอไข่ ขนาดและวัตถุที่เหมาะสมกับการใช้งาน คอควาย สภาพแวดล้อมในการใช้งาน งองู ความชื้น ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ เพราะว่าขนาดและวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งานในการออกแบบประตู โดยจะต้องพิจารณาขนาดที่ให้เหมาะสมกับช่องเปิดและประโยชน์ในการใช้งานค่ะ ข้อต่อไปนะคะ STEM ศึกษาหรือ STEM Education มุ่งหวังให้นักเรียนสามารถบูรณาความรู้ในศาสตร์ด้านใดบ้างกอไก่วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยใช้กระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมศาสตร์ ขอไข่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการจัดการพลังงาน คอควาย วิศวกรรมศาสตร์ การออกแบบ และคณิตศาสตร์ งองู วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการเขียนโปรแกรมค่ะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ เพราะว่า STEM ศึกษาเป็นการบูรณาความรู้จาก 4 สาขาวิชาได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ค่ะ โดยความรู้ที่ได้นะคะ สามารถนำมาแก้ปัญหาได้จริงค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันถูกคิดค้นขึ้นจากสาเหตุใดค่ะกอไก่ความจำเป็นของมนุษย์ในการใช้ชีวิต ขอไข่ความสะดวกของมนุษย์ในการใช้ชีวิต คอควายความปลอดภัยของมนุษย์ในการใช้ชีวิต งองูความต้องการของมนุษย์ในการใช้ชีวิตค่ะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆ จะถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการ หรือความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดเป็นข้อจำกัดทางกายภาพหรือสภาพแวดล้อมกอไก่การบำบัดน้ำเสีย ขอไข่เซลล์แสงอาทิตย์ คอควายเฟอร์นิเจอร์อเนกประสงค์ งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ เพราะว่าการบำบัดน้ำเสีย เซลล์แสงอาทิตย์ และเฟอร์นิเจอร์อเนกประสงค์นะคะทำให้รู้ว่ามีข้อจำกัดทางกายภาพและสภาพแวดล้อมค่ะ อย่างเช่น วัสดุในการใช้งานหรือพื้นที่ในการใช้สอยค่ะ ข้อ 6 นะคะ วิธีที่ใช้โดยตรงหรือผ่านทางช่องทางการสื่อสาร เช่น สื่อสังคมออนไลน์กอไก่ การสำรวจ ขอไข่ การสัมภาษณ์ คอควาย การสังเกต งองู วิธีอื่นค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ การสัมภาษณ์ เพราะว่าเป็นวิธีที่เก็บข้อมูลได้โดยตรงระหว่างผู้ถามและผู้ตอบค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ